ครอบครัวไปถึงขนาดไปปกป้องคุณเลยนะ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยครับขอบคุณมากเลยครับ
วันนั้นต้องบอกอย่าไปดราม่า
เพราะว่าไม่รู้จริงๆครับไม่รู้เลยแล้วก็แบบมันเก่าแล้วอย่างเงี้ยไม่ได้แบบมัน
เราไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นมันเป็นคอนเทนต์ในรายการเฉยๆที่พูดถึงเรื่องนี้เพื่อนำไปสู่เรื่องอื่น
ใช่ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
คุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าเป็นหนังไทยนะฮะอีกหนึ่งเรื่องที่โอ้โหมีกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็กวาดรายได้ไปกว่า500ล้านบาทแล้วนะตอนนี้สำหรับหนังเรื่องสัปเหร่อนะฮะแต่ที่หลายคนสนใจไม่น้อยเลยนั่นก็คือผู้กำกับต้องเตนั่นเองนะฮะที่โอ้โหมีดราม่าตามมาแบบดุเดือดเลยนะฮะหลังจากที่หนุ่มน็อตวรฤทธิ์ครับได้ถามคำถามหนุ่มต้องเตนะถึงสไตล์การแต่งตัวที่เป็นเสื้อผ้าขาดๆกางเกงขาดๆอะไรทำนองนี้นะฮะแล้วก็เหมือนไปถามคำถามในรายการแฉด้วยนะฮะเมื่อ6ปีที่แล้วว่าโอ้ทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้ไม่ให้เกียรติรายการเราเลยนู่นนี่นั่นต่างๆนานานะฮะซึ่งนะฮะหลายๆคนในโลกโซเชียลครับไปโฟกัสที่หนุ่มน็อตวรฤทธิ์นี่แหละฮะว่าเอ๊ะเป็นการถามคำถามที่มันดูเป็นในเชิงบูลลี่เชิงดูถูกเชิงเหยียดหยามหรือเปล่าไปในทางนั้นเนี่ยนะฮะก่อนที่หนุ่มต้องเตนะฮะจะออกมาปกป้องว่าโอ้โหอย่าทัวร์ลงเลยไม่อยากจะมีดราม่าอะไรแล้วล่าสุดคุณผู้ชมฮะโอ้โหเมื่อวานนี้เลยนะครับในรายการแฉนะฮะเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างหนุ่มต้องเตและก็หนุ่มน็อตวรฤทธิ์เนี่ยนะฮะด้านหนุ่มน็อตวรฤทธิ์เนี่ยนะครับถึงกับยกมือไหว้เลยนะฮะแต่จะยกมือไหว้เพราะเรื่องอะไรแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับผมยังคงเป็นที่พูดถึงในวงการหนังไทยนะครับกับปรากฏการณ์จักรวาลหนังไทยบ้านอย่างภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อครับที่กวาดรายได้ไปกว่า500ล้านบาทไปแล้วนะฮะโดยหนังเรื่องนี้ครับได้ฝีมือการกำกับอย่างต้องเตธิติศรีนวลผู้กำกับมากฝีมือครับที่ฝากผลงานการกำกับและการแสดงเอาไว้มากมายครับโดยก่อนหน้านี้ครับมีดราม่าร้อนระอุในโลกโซเชียลมีการขุดคลิปของต้องเตเมื่อ6ปีก่อนขึ้นมาครับหลังจากที่พิธีกรหลักในรายการแฉอย่างหนุ่มน็อตวรฤทธิ์ได้ถามคำถามต้องเตว่าคุณแต่งตัวอะไรของคุณคุณไม่ให้เกียรติรายการพวกเราทำไมแต่งตัวให้มันขาดขนาดนี้งานนี้ฮะก็ทำเอาทัวร์เนี่ยไปลงที่หนุ่มน็อตอย่างหนักเลยนะครับและหลายคนก็มองว่าเป็นการสัมภาษณ์ในเชิงเหยียดและไม่ให้เกียรติแขกรับเชิญต่อมาครับต้องเตก็ได้ออกมาปกป้องว่ารถทัวร์อย่าไปลงพี่เขาเลยเพราะจริงๆไม่มีอะไรให้ดราม่าเลยอีกทั้งตนเองต่างหากที่อาจจะสมควรโดนด่าก็เป็นไปได้เหมือนกันจากดราม่าที่เกิดขึ้นครับล่าสุดเมื่อวานนี้ฮะ 23 ตุลาคม รายการแฉครับได้เชิญต้องเตมาออกรายการอีกครั้งหนึ่งนะฮะและเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกหลังดราม่าระหว่างต้องเตกับน็อตโดยมดดำคชาภาตันเจริญครับเผยว่าเป็นคนชวนต้องเตมาออกรายการแฉเมื่อ6ปีก่อนเองเพราะตอนนั้นเนี่ยมี character และก็คิดว่ายังมีคนแบบนี้อยู่บนโลกจริงๆหรือตนเนี่ยรู้สึกชอบความคิดและก็ไม่อยากจะเชื่อว่า ยังมีคนแบบนี้อยู่จริงๆโดยตนเนี่ยไปเจอที่บ้านก้องห้วยไร่ในรายการตีท้ายครัวซึ่งตอนมาออกรายการก็แต่งตัวแบบนี้โอ้โหทัวร์ลงซึ่งน็อตเผยว่าจริงๆแล้ววันนั้นมันเป็นสคริปต์เพื่อไป makeover นั่นเอง ด้านมดดำเผยว่าคำพูดเดียวที่จำได้ตอนนั้นคือก้องไม่ให้ซื้อเสื้อผ้าใช่ไหมก็บอกว่าเขาไม่ให้ซื้อเสื้อผ้าเพราะกลัวหล่อกว่าเขาเมื่อ6ปีที่แล้วคลิปเต็ม TikTok ไปหมดเลยจนคนเนี่ยคิดว่ามารายการแล้วแต่นั่นเมื่อ6ปีที่แล้วตั้งแต่เป็นพระเอก MV ใส่ว่าซีบอทิมกันตอนนั้นคุยกันแล้วยังมีคนแบบนี้ในโลกจริงๆหรือชอบไปอยู่กับ homeless หรือว่าคนไร้บ้านเนี่ยนะชอบไปอยู่ป้ายรถเมล์นะด้านมดดำก็ถามว่าไปทำไมด้านต้องเตก็บอกว่าไปใช้ชีวิตครับให้มันลำบากที่สุดเลยด้านมดดำเนี่ยก็เผยต่อนะครับว่าเขาบอกว่าใช้ชีวิตให้ลำบากที่สุดเพื่อว่าวันที่สำเร็จเนี่ยจะได้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ซึ่งตอนจบเนี่ยเราก็ makeover แต่ก็ไม่เห็นจะตัดคลิปบ้างเลยซึ่งต่อมาก็ถามถึงต้องเตว่าเห็นกระแสแล้วเป็นยังไง ถึงขนาดที่ปกป้องคุณน็อตเลยนะด้านหนุ่มน็อตนะฮะก็บอกว่าโหขอบพระคุณมากๆเลยนะฮะก่อนที่จะยกมือไหว้นะครับ ด้านหนุ่มต้องเตนะฮะก็ยกมือไหว้ตอบแล้วก็บอกว่าไม่รู้จริงๆครับไม่รู้ว่าดราม่าอะไรมันเก่าแล้วด้านน็อตเองฮะก็ชี้แจงดราม่าที่เกิดขึ้นครับว่ามันเป็นคอนเทนต์ในรายการเฉยๆพูดเรื่องนี้เนี่ยเพื่อที่จะนำไปสู่เรื่องอื่นเท่านั้นเอง ด้านมดดำฮะก็บอกต่อนะครับว่าทัวร์ลงไปแล้วแหละแต่ดีนะที่คนไปขุดคลิปนั้นขึ้นมาเพราะคำตอบที่คุณตอบเมื่อ6ปีที่แล้ววันนี้คุณทำสำเร็จแล้ว ด้านหนุ่มน็อตก็บอกว่านั่นก็คือตัวตนของคุณจริงๆ ด้านมดดำก็บอกนะฮะว่าวันนั้นเนี่ยก็บอกว่าแกเป็นบ้าอะไรทำไมไปอยู่กับคนเก็บขยะเขาบอกว่าถ้าวันหนึ่งที่งานสำเร็จจะได้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ด้านต้องเตบอกว่าลำบากให้มากที่สุดเวลามีความสุขถึงมันจะเล็กมันก็จะเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ด้านหนุ่มน็อตถามต่อนะครับว่าวันนี้เราประสบความสำเร็จขั้นใหญ่มากๆเลยเนี่ยรู้สึกอย่างไรบ้างด้านหนุ่มต้องเตเนี่ยก็เผยว่าดีใจมากๆเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยนะฮะทั้งเขียนบทเองกำกับเองแสดงเองตัดต่อเองทำ sound เองการตลาดเองอีกต่างหากเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะก็เคยกำกับ MV ขวัญเอยขวัญมาของพี่ปามี่นะฮะแล้วก็มีเพลงของวงค็อกเทลแล้วก็มีไททศมิตรด้วยเนี่ยนะฮะด้านหนุ่มน็อตก็บอกโอ้โหเป็นเพลงที่ยอดวิวหลักร้อยล้านหมดเลยที่คุณทำ นะฮะงานนี้ครับคุณผู้ชมฮะหลังจากที่คลิปนี้เผยแพร่ออกไปนะครับก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยอาทิเช่นจากรายการแฉกลายเป็นรายการแถ1วันหลังจากทัวร์ลงเชิญเข้ามาด่าโดนทัวร์ลงไป3รอบนี้ดูไม่ธรรมชาติเลยนะเตงว้ายวันนั้นกับวันนี้ช่างแตกต่างแต่ก็มีบางส่วนครับออกมาบอกว่าจบดราม่าเถอะหนุ่มต้องเตเองก็ไม่ได้ติดใจอะไรและในรายการนี้ก็เป็นการชงให้ต้องเตเนี่ยตอบความเป็นตัวเองออกมานะฮะก็มีคอมเมนต์อาทิเช่นน้องต้องเตบอกไม่ต้องดราม่าค่ะมดดำเชิญต้องเตมาเมื่อ6ปีที่แล้วเพราะมองเห็นว่ามีแววจะดราม่าทำไมเวลาที่เขาสามก็ให้ดูตั้งแต่ต้นจนจบเขาสร้างและชงให้ต้องเตพูดถึง character ของตัวเอง ก่อนที่ต่อมานะครับคุณผู้ชมฮะทางด้านของหนุ่มน็อตวรฤทธิ์เองจะออกมาเคลียร์ในประเด็นดังกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยได้โพสต์รูปคู่หนุ่มต้องเตซึ่งครั้งนี้เจ้าตัวได้ทิ้งท้ายครับว่าอย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางประเภทที่ต้องการให้สังคมเนี่ยแตกแยกพร้อมแคปชั่นระบุอย่างนี้ครับว่าขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับก้าวสู่500ล้าน #สัปเหร่อและขอใช้โอกาสนี้ชี้แจงประเด็นที่เกิดขึ้นต้องเรียนแจ้งว่าผมไม่มีเจตนาจะเหยียดน้องตามพาดหัวข่าวที่เห็นกันแต่ในการทำรายการนั้นมันต้องมีประเด็นที่จะพูดคุยกับแขกรับเชิญซึ่งในวันนั้นประเด็นคือความคิดในการใช้ชีวิตของน้องที่แสดงออกมาเป็นตัวตนแน่นอนว่าคำถามอาจจะดูแรงและไม่ถูกใจใครหลายๆคนที่ชื่นชอบน้องแต่มันเป็นรูปแบบของรายการซึ่งเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เริ่ม ทั้งทีมงานและพิธีกรไม่ได้มีเจตนาที่จะดูถูกหรือเหยียดน้องใดๆน้องเป็นแขกของทางรายการซึ่งทางเราต้องให้เกียรติกันอยู่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามสคริปต์ที่วางเอาไว้ส่วนตัวชื่นชมน้องในความสามารถด้วยซ้ำสำหรับคนที่ได้ดูจนจบรายการแบบไม่มีอคติเข้าใจว่าเป็นอย่างไรและสำหรับคนที่อ่านแค่พาดหัวข่าวโดยไม่ไปตรวจสอบรายละเอียดให้แน่ชัดเนี่ยแล้วก็ตัดสินคนอื่นจากคำไม่กี่คำขอให้มีสติและวิจารณญาณมากขึ้นหลังจากนี้นะครับคิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆครับอย่าตกเป็นเครื่องมือของสื่อบางประเภทที่ต้องการให้สังคมแตกแยกกันเลยครับเราคนไทยรักกันไว้ครับเอาเป็นว่าก็เคลียร์ชัดๆแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะหนุ่มต้องเตไม่ได้ติดใจอะไรและก็ไม่อยากให้มีดราม่าด้วยซ้ำส่วนพี่น็อตเองก็ไม่ได้มีเจตนาดูถูกเพียงแต่มันเป็นสคริปต์เพื่อนำไปสู่คำตอบของต้องเตที่จะโชว์ความเป็นตัวเองโชว์ character ของต้องเตด้านแฟนๆนะฮะก็เอาเป็นว่าจบดราม่าแยกย้ายดีกว่านะครับคุณผู้ชม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ